บทละคร มดผู้ภักดี ละครสั้นสำหรับ สี่ ถึง ห้า ตัวละคร เหมาะสำหรับการแสดงในโรงเรียนหรือกิจกรรมสร้างสรรค์ ตัวละคร มดดำ มดงานขยันขันแข็ง ผู้มีความซื่อสัตย์และภักดีต่อรัง มดแดง มดที่ฉลาด แต่บางครั้งก็เห็นแก่ตัว มดน้อย มดรุ่นใหม่ที่กำลังเรียนรู้ ราชินีมด ผู้นำของรังมด ตัวเลือกเสริม แมลงปอ ตัวละครภายนอกที่มาทดสอบความภักดีของมด ฉากที่หนึ่ง ภายในรังมด มดดำและมดแดงกำลังทำงานขนอาหารเข้าไปในรัง มดน้อยเฝ้าดูด้วยความสนใจ มดน้อย โอ้โห พี่มดดำ พี่มดแดง ทำไมพวกพี่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วยล่ะ มดดำ เพราะรังของเราต้องพึ่งพาทุกตัว มดงานอย่างเราต้องช่วยกันเก็บอาหารเพื่อให้ทุกตัวอยู่รอด มดแดง ถอนหายใจ แต่บางทีฉันก็คิดนะว่าเราทำงานหนักเกินไป ถ้าฉันเอาอาหารไปเก็บไว้เองบ้าง คงจะสบายขึ้นเยอะ มดดำ ไม่ได้หรอก เราทุกตัวต้องซื่อสัตย์และภักดีต่อรัง ถ้าคิดถึงแต่ตัวเองแล้วรังของเราจะอยู่รอดได้ยังไง มดน้อย ตาเป็นประกาย ผมอยากเป็นเหมือนพี่มดดำจัง ฉากที่สอง การทดสอบความภักดี วันต่อมา มดดำ มดแดง และมดน้อยออกมาหาอาหาร แต่จู่ๆ แมลงปอบินเข้ามา แมลงปอ เจ้าพวกมด ถ้าพวกเจ้าต้องการความสบาย ข้ามีข้อตกลงมาให้แค่พวกเจ้าทิ้งรัง แล้วมาอยู่กับข้า ข้าจะให้พวกเจ้ามีอาหารกิน ไม่ต้องทำงานหนักเลย มดแดง ลังเลจริงเหรอ แบบนี้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป มดดำ ไม่ได้นะ นั่นคือการทรยศต่อรังของเรา เราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันและกัน ไม่ใช่เพื่อทอดทิ้งรังไปเพื่อความสบายของตัวเอง มดน้อย ใช่แล้ว ผมจะไม่ทิ้งรังของเราเด็ดขาด แมลงปอ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าภักดีจริงๆนะ ข้าแค่อยากลองดูว่ามด อย่างพวกเจ้าจะรักรังของตัวเองจริงหรือไม่ ข้าขอยอมแพ้ แมลงปอบิน จากไปมดแดง รู้สึกผิดและสำนึกผิด มดแดง ฉันขอโทษนะ มดดำ ฉันเกือบถูกความโลภครอบครอบงำไปแล้ว มดดำ ไม่เป็นไรหรอก มดแดง ที่สำคัญคือ เราได้เรียนรู้ว่า ความภักดีและการทำเพื่อส่วนรวมสำคัญกว่า ความสะดวกสบายส่วนตัว ฉากที่สาม รางวัลแห่งความซื่อสัตย์ เมื่อมดทั้งสามกลับรัง ราชินี มดรอพวกเขาอยู่ ราชินีมด ข้าได้ยินเรื่องของพวกเจ้าแล้ว มดดำมดน้อย เจ้าทำได้ดีมาก ที่ยึดมั่นในความภักดี มดแดงข้ายินดีที่เจ้าเรียนรู้จากความผิดพลาด มดแดง ข้าสัญญาว่าจะทำเพื่อรังและเพื่อนๆต่อไป ราชินีมด ดีมาก เพราะความสามัคคีและความภักดีของพวกเจ้ารังของเราจะอยู่รอดตลอดไป มดทุกตัวส่งเสียงเชียร์และทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคี จบบริบูรณ์ ข้อคิด ความภักดีและซื่อสัตย์ต่อส่วนรวมเป็นคุณธรรมที่สำคัญ ความโลภและเห็นแก่ตัวอาจนำไปสู่ผลเสีย แต่ทุกคนสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ การทำงานเป็นทีมและช่วยเหลือกันทำให้สังคมอยู่รอดอย่างมั่นคง